ไปช่วยกันจับบ่อนหน่อยแต่ไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
ตำรวจนะ
อา
เป็นปกครอง
อ
ครับ
ปัญหามาแล้วตั้งแต่ปกครองไปนะครับคุณผู้ชมครับปกครองที่เชียงใหม่ไปเพราะว่ามีคนร้องเรียนมาบอกว่าบ่อนใหญ่ตั้งอยู่กลางเมืองเชียงใหม่เปิดมานานแล้วมาช่วยจัดการหน่อยครับ
า เออ
เข้าใจว่าไม่น่าจะมีใครกล้าต่อสู้ขัดขวาง
ครับ
ทุกคนช็อกอยู่เพราะว่าเล่นมานานไม่เห็นเคยโดนอะไรเลยนี่นั่งนิ่งกันเลยนะครับคุณผู้ชมเป็นเจ้าหน้าที่ปกครองเข้าไปทลายบ่อนแห่งนี้ตอนที่เข้าไปเนี่ยเจอทั้งนักพนันเจอทั้งอุปกรณ์การเล่นเพียบเลย แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องสั่งทุกคนนั่งลง
ค่ะ
ชูมือขึ้นแต่ไม่ต้องหมุนๆนะ <laughs> ชูมือขึ้นอยู่ในความสงบ
ครับ
แล้วก็แจ้งเรื่องของการลักลอบเล่นพนันนะครับคือจุดเนี้ย เป็นบ่อนที่อยู่ตรงย่านสันติธรรมตำบลช้างเผือก เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้เลยคุณผู้ชมครับเพราะศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยมีชาวบ้านแจ้งไปว่ามีบ่อนขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาแต่ละวันมีนักพนันเข้าออกกันเยอะเลยนะครับน่าจะเป็นร้อยคนเพราะฉะนั้นฝากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาตรวจหน่อยสิ
เขาจะสลับกันเล่นด้วยนะคะตรงย่านสันติธรรมกับย่านช้างเผือกหมุนเวียนกันไปเกมพนันที่เปิดให้เล่นครบเลยเสือมังกรไฮโลบาคาร่าเล่นกันทั้งกลางวันกลางคืนนะคะสามารถจะจุนักพนันได้ทั้งหมดเนี่ยเต็มๆ300คนแต่ที่หนีไม่ได้เพราะประตูทางเข้าออกมันมีทางเดียว
เอาง่ายเลยทีเนี้ยง่ายเลย
ใช่ตำรวจก็เลยเนี่ยล็อกเข้าไปชาร์จได้เลยแล้วก็จะมีการ์ดอยู่หน้าประตูด้วยคอยดูต้นทางนะคะใครที่เป็นนักเล่นหน้าใหม่ก็ตรวจเป็นพิเศษยึดมือถือทุกคนห้ามเอามือถือเข้าไปด้วยมีบริการขนมเครื่องดื่มดึงดูดใจมีตู้ยิงปลาให้นักเล่นพนันผ่อนคลายกันด้วยเผื่อเสียเครียดๆคือทุกอย่างเนี่ยครบวงจรหมดเลยแล้วก็ข้างในจะมีกล้องวงจรปิด11ตัวนะ
โอ้ย เหรอ เพราะฉะนั้นทุกอย่างอยู่ครบ
ค่ะ
เป็นหลักฐานที่ใช้ดำเนินคดีกันต่อนะครับและนี่สิ่งที่ไปเจอชิปแลกเงินเงินสดคุณผู้ชมครับเอกสารอะไรต่างๆแต่ละวันมีเงินหมุนเวียนเป็นล้านเลยนะจับนักพนันกับเจ้ามือได้ทั้งหมด104คนเจ้ามือ19คนที่เหลือเป็นนักพนัน แล้วก็มีพวกรถยนต์มอเตอร์ไซค์ที่เอามาจอดเป็น10 คันเนี่ยตรวจยึดไว้หมดหลังจากนั้นก็จับนักพนันทั้งหมดไปโรงพักครับไปจับกลุ่มบันทึกอ๋อไม่ได้ไปโรงพักเพราะนี่ปกครองไปที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่ แจ้งข้อหาตรงนี้แหละก็คือร่วมกันลักลอบเล่นการพนันโดยผิดกฎหมาย
ค่ะทีนี้ทางตำรวจล่ะก็ต้องเด้งสิห้าเสือตามระเบียบเนาะ
<laughs> เออ
ทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงใหม่บอกว่าการจับกุมเข้าไปจับกุมแบบนี้เบื้องต้นสั่งย้ายตั้งแต่ผู้กำกับสภ.ช้างเผือกรองผู้กำกับแล้วก็สารวัตร5นายนะคะตอนนี้มาประจำที่สปก.ตำรวจภูธรเชียงใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนค่ะ
เออ
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.